แม่ม่วนบ่
โอ้ยมวนแม่บ่ได้เมื่อเด้หนึงหันพ่อโทรมาว่าไผเป็นหยังสิเข้าโรงพยาบาลแม่เมื่อบ่เห็นหยังแม่ลบมาอีกเด้นี่
เอาผู้ใดเป็นหยัง
โอ้ยบ่ฮู้แม่ก็บ่ฮู้คือกัน
ได้เบิ่งเรื่องล่ำจบบ่ล่ะ
โอ้ยก็จบนั่นแหล้วเนาะเฮ้ยจนเมื่อเท่ายันนี่แต่สุดเก่าแต่มันคือ
มักผู้ใดล่ะแม่ มักเรื่องมักผู้ใดล่ะ
ฮะ มักเบิด
มักสุคนเตี่ย
เบิดเบิดทุกคนล่ะลูกมา
พอจางอยู่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยพอจ้างพอจ้างเดี๋ยวแม่สินํไปเด้อใส่บ่มีมาเอารถมารับแม่เด้อสิส่วนหมู่ไปอยู่
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับผมได้ครับ
สมสารนะลูกไปเนาะเจเนาะเอออืม
ครับผมขอบคุณคุณแม่
อันยายเดือนยังว่าไปหาลูกชายกูไปหาลูกชายกูแล้วเมาเรายายเดือนน่ะแล้วเมื่อแล้วแล้วเมาแฮง
ครับโอ้ยขอบคุณขอบหลาย ๆ ครับแม่มวนมวนมวนครับมวน
อ่า มวนมวนลูกอ่ะอ่าฉันเด้อลูกแม่เมื่อเด้อลูกเด้อ
ครับผมได้ครับได้ครับครับผม
ใส่แม่เจ้านี่บอกกันแล้วเท่าป่า
ใช้ไออันนี้แม่แม่ย่นเป็นคุณครับใช้ไอผ้า
จ้าจ้า
ผ้าไอสีชมพู
เอาพวกจ้า
ครับผม
ค่ะสิล่วงเมื่อเลยบ่แว่แม่นบ่ลูก
ก็สิแวะไปเล่นน้ำอยู่จะข้าว
ค่ะค่ะ
ครับครับ
โอ้กะเล่าติกะเล่าตีดึงกองไป ตาดี โอ้ยหน้าตาดีรอสุดเท่ยัง
ครับขอบคุณขอบคุณครับผมเศร้าแล้วนะครับผม
จากมึงน่ะกูเห็นมา
อ่าบรรยากาศที่แม่นะครับผม
จากมึงอะ
เราได้พี่
นี่เหมือนไม่เห็น
แม่เอาเงินใส่นี่ให้ลูกนะ
บ่แม่นอย่าว่าประชาชนให้แฟนเพลง
จะได้ร่วมบุญกับพี่น้อง เศร้าแจ้งพอดี
อย่าอยู่ตรงนี้นะ
เก็บไว้โอเคนะครับเศร้าเลยได้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้อง แม่เอายื่นเสื้อสีชมสีอันขาวให้วุฒินะ แม่นะนี่เสื้อนี่ขอบคุณครับ ตอนเช้า แล้วแม่อันแขนแขนมันบ่ได้นี่มีเศร้าเลยนะครับผมหมอลำเตยล่าแล้ว
ไม่ครบอะครับ ไม่ไม่มีครบอะครับนี่ไม่มีจักโตเนี่ย
ตอนเช้านะครับ ผมนักดนตรีก็สิเก็บหน้าที่นะครับ หน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับผม นะครับ ทีมงานอาจารย์สันนะครับผม ตอนเช้านะครับเตยล่าแล้วนะครับ พี่น้องเด้อวนละวนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยววุฒิจะอ่าไอ้เคลียร์วางบนโต๊ะก็ได้แล้วก็อ่าวุฒิจะไปถวายนี่อยู่ครับ ตอนเช้านะครับหมอลำเก็บของเก็บหยังกันแล้วนะครับ ผมเช้าแล้ว ครับผมได้ครับได้ครับ เอาสดเลยครับแป๊บหนึ่งขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรี ซอดแจ้งได้บ่อาจารย์
สอดแจ้งเลยครับวันนี้ไปสอนต่ออีก
ไปสอนต่ออีกบ่
7 โมงนี่
สุดยอด เบิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับผม อืม บ่ได้มีเวลานอนเลยนะครับ ชีวิตหมอลำ ชีวิตหมอลำจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับ เต้ยลา เต้ยลา เต้ยลาหน้าร้าน